สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับควนขนุนอำเภอเล็กๆ ที่บอกเลยว่าเป็นเหมือนหัวใจของจังหวัดพัทลุงจริง ๆ เป็นที่ที่รวบรวมมนต์เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของแดนใต้เอาไว้ในที่เดียว ถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับ คือถ้าพูดถึงจังหวัดพัทลุงเนี่ย ภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นภูเขาอกทะลุใช่ไหมครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเลย หรือบางทีอาจจะเป็นพวกแก่งน้ำตกสวยๆ แต่รู้ไหมครับว่าถ้าจะพูดถึงสถานที่ที่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตวิญญาณของพัทลุงจริง ๆ เลยนะ ทั้งในเรื่องของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรมที่เข้มแข็ง แล้วก็วิถีชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยคำตอบมาอยู่ที่นี่เลยครับอำเภอควนขนุน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์เด็ดที่สุดของควนขนุนกันก่อนเลย นั่นก็คือความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของทะเลน้อยครับ คือความพิเศษของทะเลน้อยเนี่ยมันไม่ได้สุดแค่ในบ้านเรานะครับ แต่มันดังไกลไประดับโลกเลยนะ เพราะว่าที่นี่ถูกขึ้นทะเบียนเป็น Ramsar Site หรือพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศแห่งแรกของประเทศไทยเลย ซึ่งก็หมายความว่าโอ้โหระบบนิเวศตรงนี้มันมีคุณค่ามากๆ ต่อความหลากหลายทางชีวภาพของโลกเราเลยแหละครับ แล้วถ้าถามว่าจะเที่ยวทะเลน้อยให้ฟินสุดๆ ต้องทำยังไงคำตอบง่ายมากครับ ต้องไปล่องเรือตอนเช้าตรู่เลย ลองนึกภาพตามนะครับ ทะเลบัวแดงที่บานสะพรั่งเต็มไปหมด รับแสงอาทิตย์อ่อนๆ พร้อมกับฝูงนกน้ำเป็นหมื่นๆตัว โห เป็นภาพที่แบบติดตาตรึงใจไปอีกนานเลยครับ ยิ่งถ้าไปช่วงเดือนธันวาถึงมีนานะ จะเจอนกอพยพมาแจมด้วย ยิ่งคึกคักเข้าไปใหญ่เลย และนี่เลยครับ ภาพจำ signature ของที่นี่ควายน้ำครับ คือจริงๆ แล้วน้องๆเขาก็เป็นควายบ้านที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นี่แหละ แต่ที่มันสุดยอดมากๆเลยก็คือการปรับตัวของพวกมันครับ แบบไม่น่าเชื่อเลยคือน้องเขาสามารถดำน้ำว่ายน้ำลงไปกินหญ้าใต้น้ำได้อะครับ เป็นวิถีชีวิตที่แบบหาดูจากที่อื่นไม่ได้ง่าย ๆ เลยนะ ภาพของฝูงควายที่ลอยคอชิวๆอยู่กลางน้ำเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่มีชีวิต เป็นภาพแทนของทะเลน้อยไปแล้วครับ คือเห็นภาพนี้ปุ๊บ รู้เลยว่านี่คือทะเลน้อย ดึงดูดให้คนอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองจากทั่วโลกเลย แล้วถ้าอยากจะเห็นวิวทะเลน้อยแบบพาโนรามาแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ต้องมาที่นี่เลยครับ สะพานเฉลิมพระเกียรติ หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าสะพานเอกชัย คือสะพานนี้ยาวกว่า ห้า กิโลเมตรเลยนะ ทอดยาวข้ามพื้นที่ชุ่มน้ำไปเลย เป็นจุดชมวิวที่สวยมาก โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนี่คือสุดยอดครับ โอเค พักเรื่องธรรมชาติสวยๆ ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกมิติหนึ่งของควนขนุนกัน นั่นก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่แบบเข้มข้นและมีรากเหง้าที่ลึกซึ้งมาก ถ้าพูดถึงเรื่องนี้จะไม่พูดถึงที่นี่ไม่ได้เลย วัดเขาอ้อครับ ที่นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจเลยนะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากในฐานะสำนักไสยเวทที่เก่าแก่ที่สุดของภาคใต้ จนได้ฉายาว่าเป็นตักศิลาแห่งเมืองใต้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ วัดเขาอ้อเนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะครับ คือที่นี่เป็นทั้งศูนย์รวมศาสตร์ลี้ลับ ความเชื่อเรื่องของของขลังต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งความรู้เรื่องการแพทย์แผนโบราณ เรื่องสมุนไพรด้วย คือมันเหมือนมีสองด้านในที่เดียว ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าวัดนี้สำคัญกับผู้คนในสมัยก่อนมากๆ ทั้งเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องร่างกายเลย มาดูอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน นี่คือเรื่องราวของกระจูดครับ ลองคิดดูนะ จากวัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วๆไปในบึง กลายมาเป็นสินค้าแฟชั่นสุดเก๋ได้ยังไง ก็ผ่านกระบวนการนี่แหละครับ ตั้งแต่ไปเก็บเอามาตากแห้งมารีดให้แบน แล้วก็เอามาสานด้วยมืออย่างประณีต จนสุดท้ายกลายเป็นกระเป๋าสวยๆ หมวกเท่ๆ ของแต่งบ้านเก๋ๆที่ส่งออกไปขายทั่วโลกเลย โอ้โห นี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนของธรรมดาธรรมดาให้มีมูลค่าขึ้นมาได้อย่างสุดยอดเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มรดกทั้งทางธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันผสมผสานกันออกมาเป็นวิถีชีวิตแบบ slow life ที่มีเสน่ห์มากๆของคนที่นี่ในปัจจุบันได้ยังไง ใครที่ไปควนขนุนตรงกับวันอาทิตย์นะ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ตลาดใต้โหนดครับ ที่นี่มันไม่ใช่แค่ตลาดนัดธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันคือตลาดสีเขียวที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆ คือตลาดจะตั้งอยู่ใต้ร่มต้นตาลเลย บรรยากาศชิลสุดๆ เหมือนไปเดินเล่นบ้านเพื่อนเลยครับ เขามีนโยบายไม่ใช้พลาสติกด้วยนะ แล้วก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่คนในชุมชน เอาของดีๆ ของอร่อย งานฝีมือมาแบ่งปันกัน น่ารักมากๆ อีกที่หนึ่งที่น่ารักไม่แพ้กันเลยก็คือ นาโปแกครับ โปแกเนี่ยเป็นภาษาใต้แปลว่าปู่ ที่นี่ก็เลยเหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรกรให้เราได้ย้อนกลับไปสัมผัสชีวิตชาวนาแบบจริง ๆ แค่ได้ไปเดินบนสะพานไม้ที่ทอดยาวกลางทุ่งนาเขียวๆนะครับ มันเป็นการพักผ่อนที่เรียบง่าย แต่ฮิวใจได้ดีมากๆเลย มาถึงเรื่องที่สำคัญมากจริง ๆ เรื่องของกินครับ มาถึงควนขนุนแล้วเนี่ยต้องลอง สาม เมนูนี้ให้ได้เลยนะ หนึ่ง คือปลาดุกร้าของดีประจำจังหวัดเลย สอง คือแกงส้มปลากดรสชาติคือจัดจ้านถึงเครื่องแกงใต้แท้ๆ และ สาม ไข่ปลาทอดเคี้ยวมันๆหนึบๆ อร่อยมาก ที่เด็ดก็คือทุกเมนูเนี่ยใช้วัตถุดิบสดๆ จากทะเลน้อย ซึ่งก็คือหัวใจของที่นี่นั่นเองครับ เป็นไงครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีใครเริ่มอยากจะเก็บกระเป๋า ไปควนขนุนกันบ้างแล้วหรือยัง ถ้ามี เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลสำคัญสำคัญสำหรับการวางแผนเดินทางกันครับ คือจริงๆ ที่นี่เที่ยวได้ทั้งปีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากไปเจอไฮไลท์อย่างทะเลบัวแดงบานเต็มๆที่เลยนะ แนะนำให้ไปช่วงเดือนกุมภาถึงพฤษภาจะสวยที่สุดครับ ส่วนการเดินทางก็สะดวกมากๆ จะบินไปลงที่ตรังหรือหาดใหญ่ แล้วขับรถต่อมาก็ได้ หรือจะนั่งรถไฟชิวๆมาก็ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องที่พักนี่ไม่ต้องห่วงเลยมีให้เลือกเยอะมาก โดยเฉพาะพวกโฮมสเตย์กับรีสอร์ทริมน้ำเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ และนี่ก็คงเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดของควนขนุนแล้วล่ะครับ ที่นี่เป็นมากกว่าแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เหมือนเป็นที่ที่คอยสอนให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกนิด ให้ได้เงยหน้ามองความสวยงามของธรรมชาติรอบๆตัว แล้วก็ได้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาดีๆ ที่บรรพบุรุษของเราส่งต่อกันมา
คำถามสุดท้ายก็คือ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางไปสัมผัส และตกหลุมรักควนขนุนด้วยตัวเองแล้วหรือยังครับ